หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน
ตอนนี้นะครับน้องบิงซื้อขนมมาแล้วเป็นลูกอมแบบเขียนได้ด้วยนะเป็นปากกาเขียนลูกอมด้วย
ลูกอมมันกินได้เหรอ
ลูกอมเขียนได้เอาปากกามาเขียนบนลูกอมได้
ก็กินไม่ได้สิ
เอ๊แต่ว่าอันนี้มันเป็นขนมเขาน่าจะใช้ปากกาแบบกินได้ใช่ไหมบิง
ใช่
หนูไปซื้อมาจากเซเว่นใช่ไหม
ใช่
แล้วมันกินได้ไหมอ่ะ
กินได้
จริงเหรออ่ะเรามาแกะดูกันเลย ว่ามันกินได้ไหมเฮ้ยมันเหมือนสติกเกอร์ลายเลยไหมกิฟใช่ไหม
LINE FRIENDS
LINE FRIENDS ด้วย นี่ไงมันมีรูปปากกาแล้วก็เขียนอมยิ้มแบบเป็นหน้ายิ้มเลยอ่ะ เฮ้ยมันน่าจะเขียนได้นะไบร์ทน้องไบร์ทเคยกินไหมไม่เคยกินมาก่อนเลยเนาะ
นี่เรียนหนู ไม่ เจ็บปากกาเนี่ย
นี่ไงเจอแล้วเราเจอปากกาแล้วนี่
เอ้าทำไมมีปากกาสอง
โอ้ แม่ปากกาเยอะ
เอ้า
เอ้า
คนหนูไม่มีอม
บิงได้ปากกาสอง
เฮ้ย
ยิ้ม
เฮ้ย
หนูไม่มีอมยิ้ม
แปลกประหลาดเฮ้ยเราเจอของแปลกไม่กิฟ
แต่ว่านี่ก็คืออมยิ้ม
เฮ้ย
แสดงว่าเขาลืมใส่อมยิ้มมา
ไม่กิฟ
อ้าวก็ต้องกินอมยิ้ม
เราเจอของแปลกกว่านี้
บิงได้ปากกาสองอัน
นี่นะครับทุกคนเราซื้อขนมจูปะจุ๊บฟันเพนมาจากเซเว่น แต่ว่ามันมีปากกาสองอันแต่ไม่มีจุ๊บปะจุ๊บ จริงๆแล้วมันต้องมีนี่เดี๋ยวพ่อจะบอกให้ฟังนี่จริงๆมันจะมีแบบนี้เวลาแกะออกมาแต่ว่าซองนี้เป็นยังไง
แต่ของบิงเป็นแบบไหน
แต่ว่าของบิงนี่แกะออกมามีแต่ปากกา
อันนี้คืออมยิ้มอันนี้คือปากกา
เฮ้ย
ทำไงอะ พ่อไปซื้ออมยิ้มมาเลย
เฮ้ยทำยังไงอะ เฮ้ย
พ่อไปซื้ออมยิ้มมาเลย
แล้วมีอมยิ้มจุบจุบอยู่ปะ
กิฟอันนี้เขาเรียกว่าการผิดพลาดเนาะแต่จริงๆมันไม่น่าผิดพลาดมาได้
ใช่ แต่ว่ามันมีโอกาสที่จะผิดพลาดได้มันเป็นเครื่องจักรใส่อะเนาะ
แบบแปลกมาก
เจอเขาไม่มีอมยิ้มแล้วเขาก็เลยเอาใส่ไป
สงสัยอมยิ้มหมดน้องบิงบอกเขาก็เลยใส่ปากกามาสองอันเลย
ไม่ใช่หรอกมันเป็นการผิดพลาดได้
อ่ะไม่เป็นไร
ในระบบการผลิต
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพ่อไปซื้อจุ๊บจุ๊บมา
เย้
แต่ไม่กิฟพ่อแบงค์คิดว่าแบบนี้ก็ดีนะเพราะว่าไอ้ที่แพงอ่ะคืนนี้
ใช่แม่ว่าอันเนี้ยแพงกว่า
จุ๊บจุ๊บมันแค่5 บาท อันนี้20 บาท
นี่แม่แม่หนูจะลอง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพ่อไปซื้อ จุ๊บจุ๊บมาให้แต่ว่าตอนนี้เรามารีวิวอันนี้อันเดียวไม่กิฟแกะเดี๋ยวให้พี่ไบร์ทเขียนแล้วพี่ไบร์ทก็กินพอพี่ไบร์ทกินเสร็จก็ให้บิงเขียนแล้วบิงก็กินโอเคไหมครับ
เรากินอันเดียวกันเลยเหรอพ่อ
ใช่เป็นพี่น้องกันกินอันเดียวกันไปเลย
นี่เขาเป็นรสสตรอเบอรี่แบบนี้นะจูบูจูเขามีหลายแบบเนาะเขาจะมีแบบนมด้วยเนาะ
ใช่ โอเคครับน้องไบร์ทจะเขียน
โอเคหนูจะเขียน
อมยิ้มนะ ดูที่จะเขียนได้ไหม
เขียนพื้น
หุยน้องไบร์ทจุดใช้ปากกาจุดลงไปที่อมยิ้มเฮ้ยเป็นลูกกระตาครับทุกคน หุยสวยอะเป็นหน้า
จมูก
เป็นจมูกแล้วปากอะปาก
ปากนี่
อ๋อปากเขียนไปแล้วไหนให้เพื่อนๆดูหน่อย อ๋อแบบนี้แล้วก็กินได้ไหมกินยังไง อือหือ นี่ทุกคนเดี๋ยวเราจะเขียนให้เพื่อนๆเห็นชัดๆหน่อยเมื่อกี้เขียน
ได้
นี่แม่กิฟวาดเป็นเส้นวงกลมเหรอ
หมุนให้หน่อย
อ๋อแม่กิฟวาดเป็นเส้นวงกลมแบบนี้เลย
อ่ะฮะ นิดเดียวเอง
นี่ทุกคนแม่กิฟวาดเป็นเส้นวงกลมแล้วต่อไป
เดี๋ยวสิพ่อ
อุ้ยแม่กิฟวาดลูกกระตาแล้ว อุ้ยปลาอุ้ยน่ารักมากเลยใครจะชิมครับคำนี้ไบร์ทชิมไหม อ่ะ โอเคครับทุกคนน่าเล่นน่าลอง
อ่ะให้น้องบิงวาดมั่ง
อร่อยแล้วก็หวานด้วยนะเดี๋ยวต่อไปเราให้น้องบิงวาดมั่งว่าน้องบิงจะวาดเป็นรูปอะไรเอาละครับน้องบิงจะวาดแล้วนะครับ
อ่าและ
อุ้ยออกมาแล้วบิงทำได้บิงทำได้ใช่มันทำยากนิดนึงเพราะว่ามันต้องบีบ
ใช่ ใช่ต้องบีบแล้วก็ต้องขยับไปด้วย
แล้วก็ขยับ ใช่บีบแล้วก็ขยับ อาจจะทำได้แค่แบบบีบให้มันลงมาเฉยๆอ่ะ
ใช่ อาจจะยังไม่เป็นรูปเป็นร่างเท่าไหร่
ทำ ใช่ทำให้เป็นรูปเป็นร่างอาจจะยากนิดนึงแต่ไม่เป็นไรครับเพราะว่าเวลาเรากินเข้าไปมันก็อร่อยเหมือนกันใช่ไหมบิง โอเค นี่แต่ก็ได้จินตนาการนะได้ลองทำด้วย โหน้องบิงเลือกขนมมาน่ากินน่าเล่นมากเลยอ่ะ บิงบีบใหญ่เลย อันนี้มันเป็นอะไรนะที่อยู่ในนี้ไม่กิฟ
เขาเรียกไซรัปบลูเบอร์รี่
ไซรัปบลูเบอร์รี่นะมันเป็นของกินได้นะครับที่อยู่ในหลอดปากกาอันนี้
ใช่เป็นของกินทั้งหมด
ใช่เป็นของกินทั้งหมดแต่ถ้าเป็นปากกาที่เราใช้กันอ่ะกินไม่ได้นะทุกคนใช่อันนี้เป็น
ใช่ หมึกปากกากินไม่ได้นะ
อันนี้เป็นของกินที่เขาทำเลียนแบบปากกา
มันจะตาย
อันนั้น
โอเค
ตุยแย่เลย
เป็นสายอื่น
อร่อยไหมบิงโอเคงั้นสำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อนฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจช่องบิงไบด้วยนะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ขอบคุณมาก
กินกันเลย